วันนี้มาพบกับสินเชื่อจากโครงการที่ชื่อว่าห่วงใยกัน เป็นสินเชื่อดีๆจากธนาคารออมสินที่มีวงเงินให้กู้สูงสุดถึง สองแสน บาท จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยล่าสุดธนาคารออมสินนั้นได้เปิดโครงการที่ชื่อว่าโครงการห่วงใยกัน คลายล็อกไร้กังวล มีทุนตั้งตัว โดยโครงการนี้ได้มีกำหนดสิ้นสุดโครงการภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยที่เข้าร่วมโครงการมาตรการของรัฐบาล มสามสาม เรารักกัน คนละครึ่ง เราชนะ และยิ่งใช้ยิ่งได้ โดยรายละเอียดและคุณสมบัติของผู้ที่สามารถขอสินเชื่อ รวมถึงรายละเอียดของสินเชื่อโครงการห่วงใยกัน จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ คือ หนึ่ง เป็นผู้มีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ คือเป็นผู้ประกอบการรายย่อย เช่น ผู้ประกอบอาชีพค้าขาย บริการ และผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อจำหน่าย หรือเป็นผู้มีรายได้ประจำ เช่น ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ลูกจ้างของหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือบริษัทเอกชนที่มีเงินเดือนประจำ สอง เป็นบุคคลธรรมดา มีสัญชาติไทย มีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี และในกรณีที่ผู้กู้นั้นมีอายุไม่ครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ต้องให้ผู้ปกครองจัดทำหนังสือให้ความยินยอมในการจัดทำนิติกรรมสัญญา สาม เป็นผู้มีถิ่นที่อยู่แน่นอน สามารถติดต่อได้ สี่ มีสถานที่ประกอบอาชีพและที่อยู่อาศัยแน่นอน ห้า เปิดบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียก ณ สาขาที่ยื่นขอกู้เงิน หก ไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหาร หรือกรรมการของธนาคารออมสิน และต้องเปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก ณ สาขาที่ยื่นขอกู้เงิน และต้องไม่เป็นลูกจ้าง พนักงาน ผู้บริหาร หรือกรรมการของธนาคารออมสิน และต้องไม่เป็นผู้กู้สินเชื่อพัฒนาองค์กรชุมชนรายบุคคลอเนกประสงค์ สำหรับวัตถุประสงค์การกู้นั้น เพื่อเป็นเงินทุน เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ หรือเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ รวมถึงชำระหนี้สินอื่นๆ แต่ต้องไม่นำไปปิดบัญชีเดิม ที่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล ของธนาคาร ซึ่งทั้งนี้ต้องไม่นำเงินกู้บางส่วนจากการกู้ในครั้งนี้ ไปลงทุนในสลากออมสิน แล้วนำมาเป็นหลักประกันเงินกู้ในคราวเดียวกัน สำหรับจำนวนเงินให้กู้นั้น จะให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระหนี้ไม่เกินรายละ สองแสน บาท ซึ่งทั้งนี้เมื่อรวมจำนวนเงินกู้คงเหลือตามสัญญาเดิมของสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนทุกประเภท กับจำนวนเงินที่ขอกู้ในครั้งนี้ ณ วันที่ทำนิติกรรมสัญญา ต้องไม่เกิน สองแสน บาทต่อราย สำหรับอัตราดอกเบี้ยนั้น เป็นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดนัด ไม่ชำระหนี้ให้เป็นไปตามประกาศกำหนด และสำหรับระยะเวลาการชำระคืนเงินกู้ สำหรับวงเงินกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท จะให้กู้ได้ไม่เกิน สาม ปีหรือ สามสิบหก งวด สำหรับวงเงินกู้ตั้งแต่ ห้าหมื่นหนึ่ง บาทจนถึง หนึ่งแสน บาท ให้กู้ได้ไม่เกิน ห้า ปีหรือ หกสิบ งวด และวงเงินกู้ตั้งแต่ หนึ่งแสนหนึ่ง บาทถึง สองแสน บาท ให้กู้ได้ไม่เกิน แปด ปีหรือ เก้าสิบหก งวด ซึ่งหากผู้กู้ประสงค์ชำระคืนเงินกู้เกินกว่าระยะเวลาที่กำหนด ให้ใช้หลักประกันการกู้เงินดังนี้ คือหลักทรัพย์ค้ำประกันเต็มวงเงิน ให้กู้ได้ไม่เกิน แปด ปีหรือ เก้าสิบหก งวด และหลักประกันทางธุรกิจเต็มวงเงิน ให้กู้ได้ไม่เกิน ห้า ปี หรือ หกสิบ งวด สำหรับวิธีการคำนวณการชำระคืนเงินกู้ ให้ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นงวดรายเดือน การคำนวณชำระหนี้แบบอัตราดอกเบี้ยคงที่หรือ Flat Rate ซึ่งทั้งนี้กรณีชำระเงินงวดตามปกติเกินกว่าครึ่งหนึ่งของสัญญา สามารถชำระคืนทั้งจำนวน เพื่อนำไปคำนวณวงเงินกู้ใหม่ได้ โดยหลักประกันการกู้ สามารถใช้หลักประกันประเภทหนึ่งประเภทใดดังต่อไปนี้ คือกรณีใช้บุคคลค้ำประกัน ผู้ค้ำประกันต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ คือมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้ค้ำประกันกับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี และเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้ ไม่เป็นพนักงานธนาคารออมสิน ค้ำประกันผู้กู้ได้ไม่เกิน สอง สัญญา และเมื่อรวมทุกสัญญาแล้วจะต้องไม่เกิน สองแสน บาท โดยหลักเกณฑ์และเงื่อนไข วงเงินกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท เป็นบุคคลที่ธนาคารให้ความเชื่อถือ หรือเป็นผู้มีอาชีพและรายได้แน่นอน ตั้งแต่เดือนละ เก้าพัน บาท ขึ้นไปไม่น้อยกว่า หนึ่ง คน สอง วงเงินกู้ตั้งแต่ ห้าหมื่นหนึ่ง บาท ถึง สองแสน บาท จะต้องเป็นบุคคลที่ธนาคารให้ความเชื่อถือ หรือเป็นผู้มีอาชีพและรายได้แน่นอน ตั้งแต่เดือนละ เก้าพัน บาทขึ้นไปไม่น้อยกว่า สอง คน หรือเป็นผู้มีอาชีพและรายได้แน่นอนตั้งแต่เดือนละ สองหมื่น บาทขึ้นไปไม่น้อยกว่า หนึ่ง คน สำหรับหลักประกันประเภทอื่นที่เป็นของผู้กู้หรือของบุคคลอื่นที่ยินยอมให้ใช้ค้ำประกันได้ ได้แก่อสังหาริมทรัพย์ ประเภทที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ที่ดินว่างเปล่าหรือห้องชุด ที่ดินที่เป็นที่สวน ที่ไร่ ที่นา ซึ่งตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนที่มีความเจริญ มีไฟฟ้าสาธารณูปโภคพื้นฐานตามความจำเป็น และมีทางสาธารณประโยชน์ ซึ่งสามารถเข้าออกได้สะดวก ให้รับเป็นหลักประกันได้ร้อยละหนึ่งร้อยของราคาประเมิน ซึ่งทั้งนี้ผู้ค้ำประกันต้องไม่เป็นเจ้าของหลักประกันเงินกู้ตามสัญญากู้เงินฉบับเดียวกัน โดยหลักประกันทางธุรกิจที่กำหนดรับเป็นหลักประกันมีดังต่อไปนี้ คือหนังสือรับรองสิทธิ์การเช่าของแผงค้าหรือร้านค้าที่สามารถเปลี่ยนมือได้ ให้รับเป็นหลักประกันได้ไม่เกินร้อยละแปดสิบของมูลค่าหนังสือรับรองสิทธิ์การเช่าที่ใช้เป็นหลักประกัน ยานพาหนะที่ใช้ในการประกอบธุรกิจ ให้รับเป็นหลักประกันได้ไม่เกินร้อยละเก้าสิบห้าของราคาซื้อขายรวมอุปกรณ์ตกแต่งที่ติดกับตัวรถ และไม่เกินราคาประเมินของธนาคาร แล้วแต่ราคาใดต่ำกว่า กรณีเป็นยานพาหนะที่ใช้แล้ว คำนวณราคาประเมินให้ร้อยละเจ็ดสิบของราคาประเมินยานพาหนะที่ใช้แล้วสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนั้นท่านที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่ Contact Center เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า และเข้าดูรายละเอียดได้ที่หน้าเพจ Facebook จี เอส บี Society ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ